รายงานการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เชียงใหม่ เขต ห้า ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านแอ่น อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์สองหกศูนย์ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ อีเมล แอ่นจัดสรร แอท จีเมล ดอท คอม หรือสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร งานกิจกรรมต่างๆได้ที่เว็บไซต์ แอ่นจัดสรร ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่ Facebook แอ่นจัดสรร ดอยเต่า โรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนรวมทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน เป็นนักเรียนหญิง แปดสิบ คน และเป็นนักเรียนชายจำนวน เจ็ดสิบแปด คน โดยมีท่านวรพรพงษ์ปันเดง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร มีครูจำนวนทั้งหมด สิบสาม ท่าน ตำแหน่งพนักงานราชการ หนึ่ง ท่าน ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง ท่าน และตำแหน่งธุรการ หนึ่ง ท่าน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้รูปแบบการเรียนการสอนต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนในแต่ละพื้นที่ไว้ทั้งหมด ห้า รูปแบบ ประกอบไปด้วย รูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบออนไซต์ สามารถเรียนที่โรงเรียน โดยมีมาตรการการเฝ้าระวังตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รูปแบบที่ สอง On Air เรียนผ่านมูลนิธิศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี รูปแบบที่ สาม On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ รูปแบบที่ สี่ ออนไลน์ เรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รูปแบบที่ ห้า On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ แบบฝึกหัด ใบงาน หรือใช้ในรูปแบบผสมผสาน ซึ่งทางโรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร ได้มีการประชุม วางแผน เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอนในรูปแบบต่างๆ ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนด และทำการสำรวจความพร้อมด้านอุปกรณ์ ความพร้อมของผู้ปกครอง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่บ้าน โดยคุณครูทุกท่าน พร้อมอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนอย่างเต็มที่ ซึ่งในภาคเรียนที่หนึ่งนี้ ทางคณะครูได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลายดังนี้ หนึ่ง รูปแบบออนไลน์ สอง รูปแบบ On Hand สาม รูปแบบ On Demand และ สี่ รูปแบบ On Air ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ของโรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร On Hand
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้นะคะครูนิวจะมาให้เด็กๆดูใบงานที่ครูนิวแจกไปนะคะ เพราะครูนิวจะมาสาธิตวิธีการทำนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต
On Demand
นะคะจะมานำเสนอคือต้นพริกนะคะครูปลูกพริกเนาะแบบนี้เลยเห็นไหมครูตอนครูปลูกอ่ะครูปลูกในเนี้ยครูหยอดไปสามเมล็ดนะคะ แต่มันขึ้นแค่ต้นเดียวนะคะ คือต้นนี้เนาะอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยครูจะสามารถเอาไปลงปลูกปลูกลงดินได้นะคะเนาะตัวนี้นะคะ นี่คือต้นพริกของครูเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรชาคามูลวันนี้หนูจะมานำเสนอหอมแดงค่ะ หนูเพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วมันก็เริ่มโตแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กชายสุรพัฒน์สิริโมกวันนี้ผมจะมารีวิวผักกาดที่ผมปลูกไว้นะครับนี่นะครับ มันออกเยอะสองอันน้องยุ่งแล้วก็มันออกเยอะเกินผมก็เลยย้ายมาใส่อันนี้บ้างนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ อีกสองสัปอีกสองอาทิตย์ผมน่าจะได้เก็บแล้วนะครับ
ออนไลน์
อันดับแรกเนาะในเรื่องของโครงสร้างของ present continuous tense นะคะ โครงสร้างของมันก็คือเราจะแต่งประโยคอย่างเงี้ย แต่งประโยคใน tense เนี้ยยังไงนะคะ โครงสร้างของเขาก็มีอยู่ว่าในทุกประโยคของภาษาอังกฤษเราจะแบ่งเป็นสอง part นะคะ คือ part ที่เป็น subject หรือ part ประธาน ส่วน part ที่สองคือ part ที่มันเป็น predicate หรือเราเรียกว่าภาคกริยาหรือภาคแสดง ดังนั้นในภาษาอังกฤษเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อยประธานหนึ่งตัวและ verb อย่างน้อยหนึ่งตัว ถึงจะเรียกว่า sentence หรือประโยคได้นะคะ
On Air ในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้ง คณะครูทุกท่านจะมีช่องทางในการติดต่อกับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือมารับเอกสารที่โรงเรียน หลังจากที่มีการจัดการเรียนการสอน คุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชาทุกท่าน จะส่งสื่อการเรียนรู้แบบคลิปวิดีโอไปใน Facebook กลุ่ม ไลน์ กลุ่ม หรือทาง Google Sites เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนย้อนหลังได้ด้วยตัวเองที่บ้าน ในการติดตามงานนั้น คุณครูได้ใช้ช่องทางที่กล่าวมาข้างต้น ในการติดตามงานโดยให้นักเรียนส่งเป็นไฟล์เอกสาร รูปภาพ หรือวิดีโอผ่านช่องทางนั้นๆ หรือหากนักเรียนมีปัญหา หรือมีคำถามที่สงสัยหรือไม่เข้าใจ สามารถสอบถามครูผู้สอนได้ตลอดเวลา ปัญหาและอุปสรรคที่พบ ความไม่พร้อมในอุปกรณ์การเรียนออนไลน์อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และค่าใช้จ่ายต่างๆ ผู้ปกครองตอบคำถาม หรือทำการบ้านแทนเด็ก นักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทำงานส่ง สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรในบางครั้ง แนวทางในการแก้ไขปัญหา ในกรณีที่นักเรียนขาดอุปกรณ์ในการเรียน ให้นักเรียนไปเข้าเรียนกับเพื่อนที่บ้านใกล้เคียงแทน และในกรณีที่มีผู้ปกครองตอบคำถาม หรือทำการบ้านแทนเด็ก ให้คุณครูอธิบายและให้เหตุผลผู้ปกครองนักเรียน ถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน ว่าจะทำให้ผู้เรียนไม่เกิดการเรียนรู้ หากนักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทำงานส่ง ให้คุณครูจัดทำแบบติดตามความก้าวหน้าของงานแบบ real time ทำให้นักเรียนสามารถเช็คงานที่ค้างส่งได้ด้วยตนเอง ในกรณีที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรในบางครั้ง ให้นักเรียนเรียนด้วยตนเองย้อนหลัง โดยเรียนจากช่องทางที่คุณครูประจำวิชาได้โพสต์ หรือส่งให้นักเรียนใน ไลน์ หรือ Facebook กลุ่ม ด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครอง ใส่ใจในเรื่องการป้องกัน ทำให้เกิดความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า หาวิธีการส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพ และให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านแอ่นจัดสรร ขอขอบพระคุณค่ะ That brings me to the end of my presentation. Thank you for your attention and see you next time.